สวัสดีค่ะ ปลูกเลี้ยงต้นไม้ง่ายๆสไตล์บ้านแทนนะคะ วันนี้บ้านแทนจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้ชื่อแปลกนะคะ ก็คือต้นยูโฟเบียไดโนเสาร์นะคะ นี่คือต้นนี้นะคะ ยูโฟเบียไดโนเสาร์ ต้นยูโฟเบียไดโนเสาร์ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เขาไม่ใช่ไม้ตระกูล cactus นะคะ เขาเป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งนะคะ สกุลของเขาก็คือยูโฟเบียนะคะ ยูโฟเบียเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือ เวลาต้นเขามีแผลหรือว่า ใบฉีกขาดหรือว่ามีรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอยแผลเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะมีน้ำยางขาวๆไหลออกมาจากต้นนะคะ เขาถึงจำแนก ประเภทนี้ว่าเป็นยูโฟเบียนะคะ ลักษณะของต้นยูโฟเบียไดโนเสาร์นะคะ เท่าที่เพื่อนๆเห็นก็คือใบของเขาจะมีลักษณะหยักๆนะคะ แล้วก็ ตัวผิวใบของเขาเนี่ยก็จะแข็งๆนะคะ เนี่ยแข็งๆ แล้วก็ลำต้นของเขาเนี่ยก็จะมีหนามเล็กๆๆๆๆในนี้เพื่อนอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ เป็นหนามเล็กๆที่รอบตัวต้นเขานะคะ นี่คือต้นของเขานะคะ นี่ด้านบนนะคะ ยูโฟเบียไดโนเสาร์ใบหยักนะคะ ใบเขาก็จะหยักๆ ต้นยูโฟเบียไดโนเสาร์เนี่ยเขาก็จะชอบดิน ร่วนร่วนมากนะคะ ก็เพื่อนอาจจะเติมทรายหยาบลงไปเพิ่มนิดนึงนะคะ ก็คือใช้ดิน cactus นะคะ แล้วก็เติมทรายหยาบลงไปนิดนึง เพราะว่าเขาชอบความโปร่งของดินมากนะคะ แล้วก็รดน้ำเนี่ยเมื่อดินแห้งนะคะ ยูโฟเบียไดโนเสาร์เนี่ยเขาสามารถเลี้ยงกลางแดดก็ได้นะคะ หรือว่า ร่มรำไรก็ได้นะคะ ถ้าเลี้ยงกลางแดดเนี่ยก็คือตัวต้นเขาจะแดง นะคะ แต่ก็อาจจะต้องรดน้ำให้น้องให้มากขึ้น ส่วนถ้าเกิดเลี้ยงใน ร่มรำไรเนี่ย ก็อย่างที่เพื่อนเห็นก็คือต้นเขาจะเป็นสีเขียวๆ อย่างที่บ้านน้องแทนเลี้ยงเนี่ยก็คือ จะโดนแดดช่วงเช้านะคะ ถึงประมาณ 10 โมง 11 โมงเนี่ยค่ะ น้องเขาก็จะใบสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่บ้านแทนเคยเอาไปตั้งเลี้ยงกลางแดดอะค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าน้องเขาก็จะต้นเนี่ยค่ะ เห็นไหม ต้นเขาใบเขาก็จะงอขึ้น แล้วก็ใบเป็นสีแดงเข้มๆเลย อันนี้คือโดนแดดจัดเกินไปนะคะ ก็เลยต้องนำน้องกลับมาไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็รดน้ำตอนนี้ก็เลยชำต้นของน้อง ล่อรากของน้องอะค่ะ เพื่อจะปลูกใหม่ กลัวน้องตาย เนี่ยค่ะ ก็ล่อราก กับหินภูเขาไฟนะคะ แล้วตอนนี้น้องก็เริ่มมีรากแทงขึ้นมาแล้ว ถ้าเพื่อนๆเห็นจะเห็น เห็นไหมคะ เป็นขาวๆ แทงยื่นออกมา เนี่ยก็คือรากของน้องเริ่มมาแล้ว แล้วก็ด้านหลังต้นเห็นไหมคะ เขาจะเริ่มเป็นสีเขียวๆแล้วค่ะ ก็คงอาจจะต้อง พักฟื้นน้องอีกสักพักนึงอะค่ะ จนให้เขากลับมาเป็นสีเขียวปกติอะค่ะ ยูโฟเบียไดโนเสาร์ของที่บ้านแทนเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็ใช้การขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อของน้องออกมานะคะ ต้นเขาแปลกดีนะคะ น่ารักดี ยูโฟเบียเนี่ยเขาเป็นไม้แบบเหมือน เขาแตกออกด้านข้างอะ แล้วก็ ต้นเป็นพุ่ม แต่ว่าพุ่มเนี่ยเขาจะเลี่ยๆกับตัว พื้นนะคะ ต้นยูโฟเบียเนี่ยเอาไปจัดกระถาง ส่วนกระถางก็สวยนะคะ เพื่อนๆลองนำไปจัดดูได้อะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามบ้านแทนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ